วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาในขณะนี้สี่ทุ่มสามนาทีอยู่ในห้องพระคนเดียว วันนี้อยากจะพูดถึง บุญ อำนาจแห่งบุญ พัฒนาให้เรามาเจอกัน และพัฒนาให้มีปฏิสัมพันธ์มากขึ้น โดย ครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีมาแล้ว พ่อได้ลงมาบอกครั้งนั้นเกิดความประทับใจ ในเรื่องราวและสำนวนการสอน การชี้แนะของพ่อ โดยส่วนหนึ่งไม่ทั้งหมด พ่อได้พูดถึงว่า ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มของเราคณะธรรมะโลกทิพย์นั้น จะบอกว่าทุกคนก็ไม่ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว เป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์กันมาก่อน แต่ส่วนหนึ่งที่เป็นคนใหม่เข้ามา ก็ว่าคนใหม่ ไม่ได้หมายความว่าเพิ่งเข้ามาในกลุ่ม แต่คนใหม่นี้หมายถึง อำนาจแห่งบุญ ที่กลุ่ม ได้ทำมาโดยตลอด ไปดึงดูด คนบุญ ซึ่งไม่อาจไม่เคยมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันเลย ให้เขาได้มีโอกาสเข้ามาในกลุ่ม ดังนี้จึงอยากจะอธิบายท่านทั้งหลายว่า อำนาจแห่งบุญนั้น จะโน้มน้าวชักจูง เป็นกระแสบุญ ที่ดึงเอาเขาทั้งหลาย มาเป็นเพื่อนใหม่ ทั้งที่ทั้งชีวิต ทุกชาติที่ผ่านมาอาจไม่เคยได้รู้จักกันมาก่อนเลย อำนาจแห่งบุญจะพูดเพียงแค่ฝ่ายเดียวไม่พูดถึงอำนาจแห่งบาป ถ้าจะพูดก็จะแยกออกไป ด้วยวันนั้นพ่อสอนว่า อำนาจแห่งบุญนี้ ทำให้ คนใหม่ได้เข้ามารู้จักกัน เริ่มพัฒนาขั้นต้น จากด้วย กิจกรรมงานบุญก็ดีชักจูงให้เขาเข้ามา เริ่มจากเป็นเพียงคนรู้จัก เป็นเพื่อนของของเพื่อนเราเข้ามาอย่างนี้เป็นต้น เป็นคนรู้จักของญาติเราพามาเป็นต้น เป็นคนรู้จักของเจ้านายหรือคนร่วมงานเพื่อนร่วมงานของเราเป็นต้น ก็พากันเข้ามา เมื่อได้เข้ามาสัมผัส งานบุญ ได้เข้ามามีปฏิสัมพันธ์แล้ว ก็อาจมีจริตบางส่วนที่มีความสอดคล้อง มีความมีกระแส มีจริตที่เข้ากันได้กับเรา ท่ามกลาง สมาชิกในกลุ่มก็จะเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับสมาชิกใหม่ที่ไม่เคยมีบุญสัมพันธ์มาก่อน เริ่มถึงตัวผมเอง นี่เป็นเพียงขั้นต้น จุดเริ่มต้น ในระดับต่อมา หากแม้ได้มีโอกาสมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกิจการงานบุญมากขึ้นเรื่อยๆก็ย่อมหมายถึงว่า มีการพูดจากันมากขึ้น มีการแลกเปลี่ยนกันมากขึ้นมีการสนทนา มีการโอบอ้อมอารีต่อกันมีการให้ทาน การปฏิสัมพันธ์ทั้งหลาย จะถูกพัฒนา เมื่อตายจากไปแล้ว ชาติต่อไป คนเหล่านี้ที่เพิ่งได้รู้จักกันก็อาจจะได้เกิดไปเป็นญาติ อาจจะเป็นญาติห่างๆอาจจะเป็นเพื่อนที่ยังไม่ค่อยสนิทกันนัก อาจจะเป็นอะไรที่เพิ่งเริ่มปฏิสัมพันธ์กันได้ในระดับที่สองก็เป็นญาติก็ได้ หากว่าว่าได้ร่วมกิจกรรมงานบุญมีปฏิสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น มีความรู้สึกผูกพันกันมากขึ้นชาติต่อไป ก็อาจได้พัฒนามาเป็นเพื่อนสนิท มาเป็นญาติที่ใกล้ชิดสนิทสนมมากขึ้น มีการพัฒนาก็เป็นคนที่ใกล้ชิดก็มีหลายอย่างอาจจะเป็นพี่น้อง นี่เป็นต้น ในชาติต่อมาอีก ตายจากกันไปแล้ว หากทรงด้วยอำนาจบุญมาเรื่อยๆมีความผูกพันกันมากขึ้น คนที่ไม่เคยได้รู้จักกันมาก่อน แต่พัฒนากันมาถึงสามขั้นแล้วมาถึงขั้นที่สี่ ก็อาจได้พัฒนาเป็นแฟนเป็นคนรัก เป็นพ่อแม่ เป็นผู้มีพระคุณ เป็นผู้ที่เลี้ยงดูเราหรือเราเลี้ยงดูเขา นั่นท่านทั้งหลาย ท่านที่มาเป็นสมาชิกในกลุ่มธรรมะโลกทิพย์ ท่านได้โปรดเข้าใจว่า ทุกอย่าง ที่ท่านหว่านพืชลงไป หว่านเมล็ดพันธุ์ใด ท่านจะต้องได้ผลแห่งเมล็ดพันธุ์นั้น อย่างชัดเจนคือ เราหว่านข้าว เราต้องได้ข้าว เราปลูกทุเรียนเราต้องได้ทุเรียน มันเป็นไปไม่ได้ที่เราหว่านข้าวแล้วจะได้ข้าวโพดเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น ผลแห่งกรรมดี เมื่อเราและเขาสร้างกันไว้ร่วมกันมาก็จะส่งผล ให้เกิดสิ่งดีๆในให้มันจะถูกตามทิศทางของมัน เราเคยเลี้ยงข้าวเขา วันหนึ่งเขาก็จะมาเลี้ยงข้าวเรา เราเคยดูแลเขายามเจ็บยามไข้ วันหนึ่งเขาก็จะมาดูแลเราเวลาเราป่วยไข้เช่นกัน วันนี้เดินไปตลาด ไปกับอาจารย์นนท์ เดินผ่านเข้าไปถึงไปถึงหน้าตลาดก็เห็นว่ามี ซุ้มของการ ขอรับบริจาค ทาน ซึ่งเอาไปให้กับ วัดพระพุทธบาทน้ำพุ ที่มีหลวงพ่อลงกฎท่านเป็นผู้ดูแล เพื่อเอา ปัจจัยนี้ไป ดูแลรักษาคนป่วย โรค เอช ไอ วี หรือโรคเอดส์ ส่วนหนึ่งหลวงพ่อก็ต้องนำเอาปัจจัยนั้น ไปซื้อ ยารักษาโรคจากประเทศเยอรมัน ซึ่งก็ต้องซื้อจำนวนมาก เพราะว่าเดินเข้าไปเดินผ่านตรงนี้ไปก่อนเห็นแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำบุญ เดินผ่านไปก่อนเข้าไปในตลาดเดินวนไปวนมาจิต ไม่สนใจอยากจะหาอะไรกิน เดินก็เลยเดินย้อนกลับมาหน้าตลาดแล้วก็เอาเงินทำทำบุญกับโครงการของหลวงพ่ออลงกตก่อน แล้วก็เดินต่อไปอีกอีกประมาณสิบเก้าก็เห็นคนตาบอดก็เอาเงินใส่ให้เขา แล้วจึงเดินเข้าไปในตลาดใหม่ไปดูว่ามีอะไร ที่เราพอจะกินได้ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไร ซื้อนิดๆหน่อยๆแล้วก็กลับบ้าน นี่คือตัวอย่างที่จะบอกถึงว่าเรา จะเริ่มต้นบุญได้อย่างไร เราอย่ารีรอ อย่าชักช้า เพราะอำนาจแห่งมารมันรอดักเราอยู่ มันจะคอยทุบทำลายอำนาจของเทพฝ่ายดี และตัดกำลังให้เราไม่อยากทำบุญหรือทอนกำลังให้ทำบุญน้อยลงหรือในที่สุดก็คือไม่ทำเลย ท่านทั้งหลายทั้งหมดนี้ก็พูดถึงเหตุ ที่จะทำให้เราได้เกิด พบได้ มีได้พบเจอ คนใหม่ๆ คนดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตเรา เมื่อได้เล่าถึงเรื่องนี้แล้วพ่อมีปรารถนาจะสื่ออะไรให้เป็นหลัก สิ่งที่พ่อปรารถนาจะสื่อคือหนิงต้องใช้ปิยวาจากับทุกคน การพูด การเห็นอกเห็นใจ ต้องทำหน้าที่แทนพ่อ เมื่อพูดอย่างนี้ผมก็เกิดความเข้าใจ ว่าทุกคนล้วนมาด้วยอำนาจแห่งบุญทั้งสิ้น หากแม้เราแต่ละคน อยู่ในกลุ่มแล้ว เกิดมีอคติมีมานะมีทิฏฐิถือตน แล้วก็ลืมไปว่าพ่อกับแม่นั้น กว่าเราจะได้เป็นลูกท่านเราก็ต้องมีบุญกับท่านมาหลายชาติ แฟนของเรานั้น ที่เขาดีบ้างไม่ดีบ้างเพราะว่าเราติดกรรม แต่ก็ต้องมีบุญ แต่ว่าบางคนนั้น ถูกโปรแกรมกรรมหลอก โดยโปรแกรมกรรมนั้นส่งแฟนมาให้มาเป็นเจ้ากรรมนายเวรอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่ง จะแยกพูดออกไปต่างหาก นี่บอกว่าจะพูดแต่เรื่องบุญ ก็ขอเรียนทุกท่านให้ทราบว่า ทุกคนที่เข้ามาในกลุ่ม ขอให้เอื้ออาทรต่อกันเหมือนดังที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ และก็เห็นแล้วผมเห็นแล้วว่า บางคนก็พฤติกรรมไม่ดี บางไม่ใช่ว่าไม่ดีมากเอาเป็นว่าบางอย่างไม่ดี แต่ว่าก็เห็นทุกคนมีขันติทรงอยู่ในขันติบารมี ทรงอยู่ในความเมตตาบารมี ผมเห็น รู้ เข้าใจ และก็แอบชื่นชมว่า เรามองภาพรวมทั้งหมดนี้ทุกคนให้อภัยคนนี้ ให้อภัยคนนั้น ทุกคนยินดีที่จะพูดดี ยินดีที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แม้ว่าเขาคนนั้น คนนั้นๆมีอาจจะมีบ้างหลายไม่ใช่เพียงหนึ่งคนนะอาจจะหลายคน แม้ว่าเขาคนนั้นจะมีอุปนิสัยใจคอที่ ไม่เข้าพวกนัก แต่ท่านทั้งหลาย ก็ได้แสดงให้ผมเห็นว่า ท่านเรียนแล้วท่านนำไปใช้ได้จริง ท่านมีความเข้าใจ ว่าสิ่งที่ผมทุ่มเทสอนกับอาจารย์นนท์นั้น ท่านเกิดความเข้าใจ และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เห็นจิตใจที่มีความละเอียด มากขึ้นเยอะ เห็นจิตใจที่มีความละมุนละม่อมมีความ รู้สึกอ่อนโยนมีความรู้สึกว่ายอมมีความรู้สึกให้อภัย และการให้ดียิ่งขึ้น ก็ขอชื่นชมและให้กำลังใจทุกท่านที่ มีความเข้าใจในสิ่งที่ผมอยากจะที่สอนไปทั้งหมด คนที่มาเรียนบ่อยก็ดีคนที่ไม่มาก็ดี ซึ่งติดอาจจะระยะทางไกลก็มีจำนวนมากที่ นิสัยใจคอไม่ได้ไม่ได้ต่างจากคนที่มาเรียนเป็นประจำคือมีพัฒนาการสูง แต่ว่าแอบ แอบเรียน แอบดูแอบฟังคลิปแล้วฝึกปฏิบัติไป ก็ขอพูดรวบรวมความทั้งหมด ว่าวันนี้พ่อสอนแบบนี้ไม่ใช่วันนี้ ตอนวันนั้นพ่อสอนแบบนี้ และขอให้พวกเรา ย้อนกลับไปดูตลอดสายว่า กว่าเราจะได้เจอกัน เราก็ต้องทำบุญกันมากมายได้เป็นพ่อแม่ลูกได้เป็นเพื่อนกัน วันนี้กลุ่มที่นั่งเรียน หมายมันหมายถึงปัจจุบันนี้กลุ่มที่มานั่งเรียนด้านหน้า ก็มีพัฒนาอย่างมีพัฒนาอย่างมาก อันนี้ก็พูดไม่ค่อยถูกเพราะว่าดึกแล้ว เสียงก็เปลี่ยนนะ ก็ไม่อยากตั้งกล้องเพราะว่าวันนี้เพลียมาก เดี๋ยวจะเห็นตาปลือๆก็จะไม่ไหวแต่ว่าอยากจะพูดให้กำลังใจว่า ทุกคนทำดีแล้ว และจงรักษาความดีนี้ต่อไปเพราะถ้าเกิดว่าไม่ดีไม่พัฒนา ผมกับอาจารย์นนท์จะรู้สึกได้เลยว่า ภาพรวมเป็นยังไงคนนี้คนนั้นเป็นยังไง ฉะนั้นทำดีต่อไป เดี๋ยว บุญเรายังมีโอกาสทำอีก มหาศาล และเราจะมีชีวิตที่รวยเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เราจะดีกว่านี้อีก เราจะค้าขายได้ดีขึ้น ลูกเราจะดีเลี้ยงดูเรา และก็มีสุขภาพที่แข็งแรง มีการเงินการงานนะเจริญคล่องตัวตำแหน่งหน้าที่ก็ได้รับการยกระดับขึ้นมา มองในสิ่งที่ดี เมื่อมองแล้ว ก็มองว่าสิ่งเหล่านี้มันดีก็ มันดีวันหนึ่ง มันก็โลกธรรม วันหนึ่งเราก็ต้องจากสิ่งที่เรามีทุกอย่าง เอาแต่แก่นสาระ ที่จิตของเรา ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ ฝังจิตให้จิตมันดีในทุกๆด้านเราเอาตรงนั้น เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา ทำมันทุกวันตั้งแต่เช้ายัน หลับตานอน วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดี